สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวพี่กัญญ์มาในแนวผัดกระเพราอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้เราเป็นผัดกะเพราทะเลค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ผัดกะเพรานะคะ ก็ต้องมีใบกะเพราค่ะ เริ่มจากใบกะเพราเลยค่ะ วันนี้พี่กัญญ์เตรียมมาค่อนข้างเยอะนะคะ กินเยอะๆช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ ต่อด้วยกุ้งค่ะ กุ้งก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เอาหัวออกค่ะ ผ่าหลังเอาเส้นดำออกนะคะ เตรียมไว้ค่ะ มากน้อยตามชอบเลยนะคะ ต่อด้วยปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกที่สดนะคะ สังเกตนะคะ เนื้อปลาหมึกจะแน่นค่ะ ตอนนี้พี่กัญญ์ก็จะเอาส่วนหัวออกนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดด้านในนะคะ นี่หัวปลาหมึกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นฟันของปลาหมึกค่ะ ผ่าออกนะคะ ไม่นั้นกินแล้วมันจะแข็งค่ะ ส่วนของตาแล้วก็หนังปลาหมึกนะคะ ตอนซื้อมาจากตลาดนี่คือพ่อค้าทำให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็นำปลาหมึกเนี่ยมาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือนะคะ ตอนนี้เราก็จะผ่ากลางนะคะ เอาเครื่องในออกค่ะ ขูดออกให้หมดเลยนะคะ ข้างในจะได้ดูเรียบค่ะ แล้วก็ตัดครีบออกนะคะ ใครจะหั่นเป็นวงกลมก็ได้นะคะ แต่พี่กัญญ์ก็จะมาหั่นบ้างนิดนึงค่ะ บ้างเป็นตารางนะ เวลาผัดออกมาแล้วมันจะสวยค่ะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ เสร็จแล้วก็หั่นชิ้นพอคำค่ะ ไม่ต้องเล็กมากนะคะ เพราะว่าปลาหมึกเวลาผัดออกมาแล้วเนี่ย มันจะหดตัวนิดนึงค่ะ ส่วนของหัวแล้วก็หนวดนะคะ เราก็มาตัดให้มันสั้นลงนิดนึงค่ะ ไม่นั้นเดี๋ยวยาวเกินไปนะคะ วันนี้พี่กัญญ์ได้อาหารทะเลมาแค่2อย่างนะคะ ก็คือกุ้งกับปลาหมึกค่ะ แล้วก็ผัดแค่2อย่างพอค่ะ เรียบร้อยค่ะ ผัดกะเพราวันนี้นะคะ เราจะเสริมข้าวโพดอ่อนเข้าไปด้วยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ พริกผัดกะเพรานะคะ ส่วนผสมก็คือกระเทียม วันนี้พี่กัญญ์ใช้กระเทียมไทยนะคะ แล้วก็พริกสด พริกแดงจินดาค่ะ แล้วก็พริกแห้งนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ ส่วนนี้ก็น้ำซอสนะคะ น้ำซอสนี่ก็คือน้ำล้างครกเนาะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวช้อนหนึ่ง น้ำมันหอยช้อนหนึ่งค่ะ แล้วก็เพิ่มน้ำตาลนิดนึงค่ะ ประมาณปลายช้อนชาพอค่ะ ช่วยตัดให้รสเนี่ยกลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ เราก็จะได้น้ำซอสกะเพราแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปตั้งกระทะกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาพริกที่ตำเตรียมไว้อะค่ะ ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดจนเครื่องหอมเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ซอสปรุงลงไปได้เลยค่ะ การผัดกะเพราของพี่กัญนะคะ ก็คือเตรียมปรุงรสอะไรให้เรียบร้อยหมดเลยค่ะ หลังจากนั้นเราค่อยใส่ผักใส่เนื้อนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ เราจะใส่ข้าวโพดอ่อนลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าข้าวโพดอ่อนเนี่ยจะสุกช้าค่ะ ตัวข้าวโพดอ่อนเนี่ยช่วยบำรุงหัวใจนะคะ ช่วยเจริญอาหารค่ะ ผัดจนคิดว่าข้าวโพดอ่อนเริ่มจะสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ ทีนี้เราก็ต้องผัดด้วยความเบามือแล้วนะคะ เพราะว่ากุ้งของเราจะไม่ช้ำค่ะ ตัวกุ้งกับปลาหมึกก็สุกเร็วนะคะ ฉะนั้นเราจะผัดไม่นานค่ะ ผัดกะเพรานะคะ เป็นเมนูที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีพริก มีกระเทียม มีใบกะเพราค่ะ และข้าวโพดอ่อนเนี่ยก็ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเหมือนกันค่ะ ส่วนอาหารทะเลนะคะ ก็เป็นโปรตีนของวันนี้ค่ะ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเหมือนกัน แถมอร่อยด้วยใช่ไหมล่ะคะ ผัดกะเพรานะคะ ไม่ใช่อาหารสิ้นคิดค่ะ เป็นอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วเวลาที่เราไปสั่งตามร้านอาหารเนี่ย เรามักจะพ่วงไข่ดาวไปด้วยใช่ไหม อร่อยคูณ2เลยค่ะ พี่กัญเชื่อว่าผัดกะเพราเนี่ยเป็นเมนูโปรดของหลายๆคนเลย รวมถึงตัวพี่กัญและครอบครัวพี่กัญด้วยค่ะ ถ้าใครชอบเมนูนี้เหมือนพี่กัญนะคะ พี่กัญก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ และช่วยกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่กัญด้วยค่ะ พี่กัญจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ เอาละ เมนูเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เราก็ลงใบกะเพราเลยค่ะ พอหลังจากลงใบกะเพราแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องผัดนานค่ะ เพราะว่าใบกะเพราเนี่ยสุกเร็วมาก พอมันเริ่มสลดนะคะ เราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูง่ายๆของวันนี้ค่ะ ผัดกะเพราทะเลค่ะ เราเสริมด้วยข้าวโพดอ่อนนะคะ หอมน่ารับประทานมากเลยค่ะ ดูกุ้งนั้นสิ ตัวใหญ่จัง ปลาหมึกก็ ขอตัวไปตักข้าวก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับเมนูต่อไปของพี่กัญค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ